สวัสดีครับคุณวิทย์ครับ สวัสดีครับคุณศิรัถยาครับ
ประเมินยังไงบ้างคะสำหรับตลาดหุ้นไทยในเดือนมีนาคมนะคะ มีปัจจัยที่เป็นโอกาสแล้วก็ความเสี่ยงในด้านไหนบ้างคะ
ครับจริงๆมันก็เป็น ช่วงเดือนมีนาเราก็มองว่ามันก็อาจจะมีความผันผวนนะครับก็เพราะว่าจริงๆมันเป็นข่าวร้ายบนข่าวดีนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าในปีนี้เนี่ย ก็ทุกคนก็เชื่อกันว่าเศรษฐกิจโลกเนี่ยก็น่าจะทยอย recover กลับมานะครับหลังจากที่มีการ roll out ในเรื่องของการฉีดวัคซีนนะครับ แล้วก็ปีนี้เนี่ยเขาก็มองกันว่าเศรษฐกิจก็น่าจะกลับมาเติบโตแล้วส่งผลให้ผลประกอบการบริษัทเนี่ยน่าจะกลับมาฟื้นตัวได้ดีในปีนี้ มันก็เลยส่งผลทำให้ มีความกังวลว่าตัวบอนด์ยิวนี้จะมีการปรับตัวสูงขึ้นเนื่องจากเรื่องของเงินเฟ้อ ที่คาดว่าจะ ปรับระดับสูงขึ้นมาครับแต่จริงๆแล้วเงินเฟ้อเนี่ยในไตรมาส 2เนี่ยโดยธรรมชาติแล้วเนี่ยเมื่อเทียบกับปีที่แล้วซึ่งปีแล้วมันเป็นช่วงท้องช้างของปีที่แล้วนะครับ มันทำให้เงินเฟ้อปีนี้เนี่ยมันน่าจะเร่งตัวขึ้นในไตรมาส 2นะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าไปดูคอมเมนต์ของทางผู้ว่าการเฟดเนี่ยเองเนี่ยก็มองว่าเรื่องของการดำเนินนโยบายเรื่องของ inflation targeting เนี่ยเขาปรับมุมมองให้ใช้เป็นค่าเฉลี่ยที่จะไม่เกิน 2% เพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของเฟดเองเนี่ยก็มีความต้องบอกว่ามีความยืดหยุ่นพอสมควรในการที่จะดำเนินนโยบายแล้วก็ มองว่าปีนี้เองเนี่ยก็ยังคงดำเนินนโยบายการเงินแบบผ่อนคลายอยู่ครับ
ค่ะ
ทีนี้สำหรับคนที่ติดตามรายการเราก็ดีหรือว่าติดตามข่าวสารทางเศรษฐกิจและการลงทุน ปัจจัยอะไรบ้างครับคุณสารัตน์ที่จำเป็นต้องมีการโฟกัสเป็นพิเศษ จะได้รู้ว่าทิศทางเดือนมีนาคมนั้นจะเป็นยังไง
ครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรามองสามเรื่องหลักๆนะครับในเรื่องของปัจจัยพื้นฐานเนี่ยเราต้องมองว่ามันดีขึ้นแน่ๆในปีนี้นะครับ
อืม
fundamental เนี่ยเราไม่ห่วงนะครับส่วนในเรื่องของ liquidity เนี่ย สภาพคล่องเนี่ยอย่างที่เรียนไปแล้วว่าเฟดเองก็ยังยืนยันว่าเรื่องของการเงินผ่อนคลายยังคงมีอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยสภาพคล่องในระบบเนี่ยยังไม่ได้หายไป
อืม
นะครับเรื่องของการ ที่จะเข้มงวดมากขึ้นเนี่ยอาจจะไม่ใช่ story ของปีนี้อาจจะเป็น story ของปีหน้าหรือปีถัดไปนะครับ
ค่ะ
ส่วนปัจจัยที่3เนี่ยคือเรื่องของ valuation ด้วยความที่ในช่วงปีที่ผ่านมาหลังจากเกิดโควิดในช่วงไตรมาส
อืม
1ปีที่แล้วเนี่ยจะเห็นว่าตลาดหุ้นก็มีการฟื้นตัวมาอย่างต่อเนื่องนะครับทำให้ในแง่ของตัวระดับ PE ในปัจจุบันเนี่ยอย่างตลาดหุ้นอเมริกาเนี่ยก็ยืนมาเหนือระดับ 20 กว่าเท่านะครับงั้นเนี่ยในแง่ของ
ค่ะ
earning yield gap หรือว่าตัว yield ของตัวE หาร P นะครับคือส่วนกลับของ PE เนี่ย มันก็เลยอยู่ในระดับที่อาจจะ แกปเนี่ย เมื่อเทียบกับ พันธบัตรสหรัฐเนี่ยมันก็อยู่ในระดับที่อาจจะไม่ได้สูงมากทีนี้พอพันธบัตรสหรัฐ10 ปีเนี่ยที่มันปรับตัวสูงขึ้นมาเนี่ยมันก็เลยกดดันทำให้ตัว yield gap เนี่ยมันแคบลง
ค่ะ
นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย เราก็มองว่าจริงๆแล้วตัว e-growth เนี่ยในปีนี้หรือปีถัดไปเนี่ยมันน่าจะอยู่ในระดับที่สูงพอสมควร โดยเฉพาะกลุ่มที่เป็นกลุ่มที่เกี่ยวกับเรื่องของ
อืม
innovation หรือเรื่องของพวกที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีเนี่ยที่ earning growth ต่อปีมันค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ PE ตลาดหุ้นเนี่ยมีการปรับฐานลงมา โดยเฉพาะกลุ่มที่เป็นเทคโนโลยีเนี่ยที่ปรับฐานลงมาเยอะเพราะด้วยความที่ PE multiple เนี่ยอยู่ในระดับที่สูงมากเนี่ยนะครับ ผมมองว่ามันก็อาจจะเป็นโอกาสในการที่จะสะสมหุ้นได้ เพราะว่าจริง ๆ แล้วกลุ่มหุ้นกลุ่มเหล่านี้เนี่ยเป็นหุ้นกลุ่มที่เป็นก็เรามองว่าเป็น disruption กับกลุ่มอุตสาหกรรมเดิมๆ เพราะฉะนั้น room ในการเติบโตมันยังมีเยอะในอนาคตครับผม
ค่ะนักลงทุนสถาบันเองเราเตรียมปรับพอร์ตการลงทุนในปีนี้มากน้อยแค่ไหนคะสำหรับในเดือนนี้มีนาคม
ครับผมโดยภาพรวมเนี่ยผมมองว่า ระยะสั้นเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะของการที่risk off mode มากกว่า ก็คือว่านักลงทุนอาจจะที่ผ่านมาเนี่ยมันมี
อืม
กำไรมาเยอะพอสมควรทุกคนเนี่ยลงทุนในหุ้นในกำไรกันหมด
ค่ะ
นะครับ แล้วปรากฏว่าปัจจัยเรื่องของ bond yield ที่มัน กดดันขึ้นมาเนี่ยก็เลยอาจจะมีการ take profit ไปกันไปก่อนรอบหนึ่ง นะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยผมคิดว่าเม็ดเงินอย่างที่บอกว่าสภาพคล่องก็ยังล้นอยู่เยอะนะครับ แล้วต่อให้พันธบัตรสหรัฐขึ้นมาอยู่ที่ 1.5 1.6 เนี่ยมันยังอยู่ในระดับที่ต่ำอยู่ดีนะครับการแสวงหาผลตอบแทนเนี่ยมันก็คงต้องกลับมาลงทุนในหุ้นนะครับ
อืม ค่ะ
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยผมมองว่ามันก็เป็นแค่ระยะสั้น
อะฮะ
ในแง่ข้อแนะนำการลงทุนสำหรับนักลงทุนทั่วๆไปเพราะตอนนี้เหมือนการกระจายจะมีรูปแบบที่แตกต่างไปจากเดิมมองหรือว่ามีข้อแนะนำนะครับให้กับนักลงทุนช่วงนี้ยังไงบ้างครับ
ครับก็ผมมองว่า ก็ต้องมีการกระจายความเสี่ยงนะครับ อาจจะต้องลงทุนให้มันหลากหลายมากขึ้น แล้วก็ที่เรามุมมองเราคือว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยเรามองเป็น trading market นะครับก็
อืม
อาจจะยัง sideway อยู่บวกลบ100จุดนะครับ เพราะว่า upside หุ้นไทยผมมองว่าส่วนใหญ่ก็คงมองไม่น่าจะห่างไปจาก1,600บวกลบสักเท่าไหร่นะครับ
อืม ค่ะ
ด้วยความที่ตลาดหุ้นบ้านเราเนี่ยมันไม่มีหุ้นกลุ่มที่เป็น innovation เท่าไหร่ นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ควรต้องมีการกระจายไปแสวงหาโอกาสในการหาผลตอบแทนในต่างประเทศมากขึ้นนะครับ
ค่ะ
ที่เราโฟกัสเป็นพิเศษในปีนี้ก็คือในกลุ่มของ healthcare โดยเฉพาะที่เป็นกลุ่มที่เป็น health tech นะครับ คืออุตสาหกรรม healthcare ผมคิดว่าจะเปลี่ยนโฉม จะต้องมีการนำเอาพวกเทคโนโลยีเข้ามาตอบโจทย์เรื่องการเพิ่มประสิทธิภาพนะครับ ในการดูแลรักษาคนไข้นะครับ แล้วก็เรื่องของ
ค่ะ
จีนที่ครับที่เรามองว่าปีนี้น่าจะมีภาษีที่ดีทีเดียว เพราะว่าเป็นประเทศที่ปีนี้เติบโตแบบโดดเด่น แล้วก็ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 เนี่ยน้อยมากๆนะครับ
ค่ะ
แล้วจีนเองเนี่ยด้วยความที่ ยังไม่สามารถที่จะเดินทาง ระหว่างประเทศได้เนี่ยคนจีนเองเนี่ย นักท่องเที่ยวจีนเนี่ยเยอะมากนะครับก็ต้องหันกลับไปเที่ยวในประเทศ
อืม
consume ในประเทศเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มองโอกาสตรงนี้จีนก็น่าจะมีการเติบโต ในปีนี้ครับผม
ค่ะ